ขอโทษนะคะ แจ็คแบ่งกันทำนะ
เข้าเลยนะคะ พี่เขาพี่เขา
พร้อมนะ ไปนะครับ
<laughs>
5 4 3 2อ่ะมิวจ๋าขึ้นแท่นจะเป็นนางเอก150
ถือเนียน
ล้านแล้วเป็นว่าที่ตอนนี้
ๆเออ
เกรงไหมลุ้นลุ้น
<laughs> ก็ดีค่ะตื่นเต้นดีค่ะแบบปลื้มปลื้มปริ่ม
อืม
หายกังวลไหมคะเพราะก่อนหน้านี้เหมือนเราถูกจับตามองเป็นพิเศษเหมือนกัน
อืม
ใช่ก็พวกพี่ๆนั่นแหละก็จะมาถามมิวว่าเออจะได้แบบหวังว่าจะเป็นร้อยแบบได้เป็นนางเอกร้อยล้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ จริงๆเราก็ก่อนหน้านี้เราก็มีความแบบก็อยากเป็นแหละแต่เราก็ไม่ได้แบบไม่ได้กล้าคาดหวังอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะได้ก็
เออหนังเรื่องแรกของเราด้วยถือว่าแบบโล่งเลยไหมคะหนังเรื่องแรกของเราด้วย
ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> อะไรนะคะ ใช่เป็นหนังเรื่องแรกด้วยซึ่งเราก็ค่อนข้างจะ ทุ่มเทกับมันมากแล้วก็เหมือนแบบว่าตั้งใจมากๆเลยอยากให้มันออกมาดีเนี่ยแล้วพอแบบว่า feedback ทุกคนแบบชอบกันอะไรเงี้ยเราก็แบบ หายเหนื่อยดีใจมาก
ติดใจไหมคะติดใจไหมคะ
เพื่อน
ติดใจนะก็ชอบนะคะมันเหมือนกับเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็การถ่ายทำหรือว่าคนที่เราทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นแบบอีกทีมนึงอะไรเงี้ยมันก็แบบสนุกไปอีกแบบ
อืม กับคนพิเศษของเราล่ะคะที่เราบอกจะพาไปดูนอกรอบไปดูหรือยัง
อุ้ยเขาดูมากกว่าเราอีกค่ะ
ดูยัง
ดูไปกี่รอบดูไปกี่รอบ
เพราะมิวอ่ะมิวไม่ค่อยว่างมิวถ่ายละครตลอดเลยมิวยังไม่ได้ว่างไปดูแบบเท่าไหร่เลยมิวเพิ่งดูประมาณ2รอบเองแต่เขาดูประมาณแบบ3-4รอบแล้วเขาก็แบบว่าให้เพื่อนไปดูอะไรเงี้ยนางก็เลี้ยงเพื่อนนางดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ
แปลว่า100 ล้านนี่
มาจากเขาเลยเหรอ
มาจากเขา
ไม่ไม่ไม่ก็มาจากทุกคนนั่นแหละค่ะช่วยกันสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
feedback เขาเป็นไงบ้างทำไมแบบไปดูหลายรอบขนาดนี้
อืม
ก็เหมือนแบบก็หนังเราเนอะเขาก็เลยแบบว่าต้องดูหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงแบบพาเพื่อนพาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาไปดู
อืม เขามีช่วยโปรโมทช่วยอวยอะไรบ้างไหมคะมิว
เขาก็แบบก็อวยแหละตามสไตล์แบบคนรู้จักกัน <laughs> บอกว่าเออเราแบบเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแล้วแบบซึ้งดูแล้วแบบเออชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นใจไหมคะเขาทุ่มทุนขนาดนี้เลยแบบเลี้ยงเพื่อนด้วยพาเพื่อนไปดู
ก็ดีค่ะก็ดีใจค่ะ
จะมีโอกาสไปดูด้วยกันไหมคะมิว
ไปดูด้วยกันมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ร้องไห้ไหมคะ
มิวอ่ะมิวก็แค่แบบน้ำตาคลอคลออะไรอย่างเงี้ยส่วนเขาเหรอเขาบอกเขาไม่ลองนะแต่ก็ไม่รู้อาจจะแบบแค่น้ำตาคลอคลออะไรเงี้ย
อืม
เราเองก็ถูกชมเยอะนะคะจากเรื่องนี้บอกว่าแต่งหน้าน้อยๆเบาๆก็ยังสวยอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
ใช่เรื่องนี้แบบน้อยมากๆแต่งน้อยมากๆทำผมยังทำผมเองเลยอยู่ที่นู่น
คิดว่า
เออ
ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าคนชอบเพราะตอนแรกเราก็ลุ้นกันว่าเฮ้ยเราในจอใหญ่แบบหน้าเราจะเป็นยังไงหน้าเราจะใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วไม่พอ
อ่ะ พอหลังจากกระแสหนังดีหลายคนก็มาล่าสุดมีกระทู้ใหม่อีกแล้วเรื่องเกี่ยวกับจมูกเราหน้าตาของเราถามว่าเอ้ยจมูกมิวของจริงหรือเปล่าอย่างนี้
จมูกมิวเนี่ยพ่อมันตั้งแต่เกิดเลยค่ะไม่ได้ไปแตะต้องอะไรมันเลย
เออ เออก็คือยืนยันว่าของแท้แน่นอน
แน่ นอน100%เลยอะ
เห็นเหมือนแบบในกระทู้ก็ไปขุดรูปเก่าๆของเรามาด้วยอะไรอย่างนี้เหมือนแฟนคลับมาโปรเทค
นี่ รูปเก่าๆตั้งแต่เด็กเราก็มีดั้งอยู่แล้วไม่ต้องไปอะไรเยอะ
เออ
<laughs> เรามีดั้งอยู่แล้วเราไม่มีแบบไปทำอะไรกับจมูกเลยค่ะ
เออ
คนจับผิดอย่างนี้เราเซ็งไหมคะมิว
จริงก็ชินแล้วนะ
อืม
แต่แบบโชคดีไงแบบเป็นคนจมูกสวย
เออ
แบบตั้งแต่เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคนนู้นคนนี้เขาก็แบบจะชมว่าแบบเออโชคดีนะมีดั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
แต่ของเราก็คือเราไม่ได้ซีเรียสกับคนที่แบบเข้ามาคอยจับผิดเรา
โจมตีหรือ
ไม่ซีเลยค่ะเพราะว่ามันก็เขาก็มีสิทธิ์คิดได้อะถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆก็รูปเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้สวยเท่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม อืม
เหมือนเป็นวิวัฒนาการของใบหน้าตามอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่งหน้าด้วยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยการดูแลตัวเองก็มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
กลัวไหมคะคนจะจับผิดส่วนอื่นเราอีกมิวหลังจากเราบอกแล้วจมูกเราไม่ได้ทำ
ก็จับผิดได้นะเราก็พร้อมจะอธิบายว่าเออเราอันไหนของจริงอะไรยังไง
อืม อืม อ่าอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดมีคนพูดว่าเหมือนมิวแบบเดี๋ยวนี้พูดจาห้วนๆอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ประเด็นจากพี่นะคะจากคนอื่นนะคะ
เหรอคะ จริงๆเราก็เป็นคนแบบค่อนข้างจะห้าวๆอย่างเงี้ยแหละ
เออ
แต่ว่าด้วยแบบละครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน เหมือนแบบว่า ค่อนข้างจะแบบ character ที่เราเล่นค่อนข้างจะเป็นเรียบร้อยคุณหญิงคุณนายคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็จะอาจจะคิดว่าเราจะต้องแบบเรียบร้อยพูดจาหวานไพเราะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็เป็นคนแบบค่อนข้างจะแบบ
อ่า อ่า
ห้าวๆชิวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออคนก็เลยแบบเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
อยากจะฝากอะไรกับคนที่เข้าใจผิดไหมคะ
ก็เออ
เขามีแบบติติงเรื่องหางเสียงหรืออะไรอย่างนี้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องมิว
เออ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วมิวก็เป็นคนแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ไม่มีอะไรฝาก <laughs> ไม่รู้ฝากอะไร
กลัวคนจะคิดไหมว่า
หรือว่าจะพยายามพูดเพราะ
ดัง
เออ
ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็จะพยายามพูดหวานๆขึ้นละกัน
เออ
เออ
แต่ว่าด้วยความเป็นตัวเราอ่ะเราก็เป็นคนแบบอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างจะแบบห้าวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลัวคนจะคิดไหมคะว่าเราดังแล้วเปลี่ยนไปอะไร
เออ
อ๋อไม่หรอกถ้าเกิดว่าแบบคนที่เขาเจอกันบ่อยๆจะคุ้นเคยกับเรามากเลยว่าเราเป็นคนแบบ ติ๊งตองติ๊งตองติ๊งตองด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนแบบหวานเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ